เอ๊ะแต่เป็นอัน M16 ว่ะ
เฮ้ย แม่นอยู่บ่
เอ๊ะแต่เป็น M16
พุ่นทางพุ่นสิยาวแล้ว
เอาจัดไปทั้งจานเพิ่นบ่เนี่ย
บ่เนาะเว้ยมาทางพี่เนาะ
เออ เอาไป
สิว่ายาวไล่พินสู่ฟัง ใช้ยี่ห้อคีย์บอร์ดแล้วมัน
ใช่เนาะ
เว้ย910ตัว นี่มัน910หมดได้นี่เห็นบ่เห็นบ่
แม่นอยู่บ่ขายหน้าซื้อ
เอ้ย ใครน่าซื้อมาดอก
ไว้
บ่ได้ออกงานสักเทื่อดอก
สร้างว่า
เรียนแต่ให้ทหารฟังสิ
เรียนแน่ทหารฟังแย่สูงเต้น ยาวได้ป่ะนี่
เงาตัว ห่วยคือหลายคือหลาย
ว้ายเดี๋ยว
ห่วย
มีงานอะไรกัน
กินผาแล้วกินผาแล้ว
โอ้ย
ว้าย
มาเด้อมาเด้อทางหุ่นได้หอถ้วยกาแฟบาดนี้
เป็นของใหญ่แล้วเนี่ย เอ๊ะเสียงเพลงมันมาจากไหนวะ
โอ้ยเรียนของไง
ไว้ถ่าอาจารย์เพิ่นจักหน่อย กำลังงุ่มอยู่ เอาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แล้ว
นำโลดบาดนี้
สวัสดีนะ
บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
หมอมาแล้ว
ห่วย มีหอดบ่ใส่เสื้อผ้าบาดนี้โอ้ยสร้างเป็นเนาะ ถอดส่งเต้นใส่เปียง
จ้า ไม่ทันนะ
คุณหมอบ่
คุณหมอ มันว่ามีแต่หมอลำหมอเสนารักษ์ก็มีบาดนี้
โอ้ยมีคุณ
บ่ธรรมดาครับอาจารย์เต้มือคีย์บอร์ดขั้นเทพว่าซั่นว่าเนาะ มันซื่นฮอดแซวครับ เบิ่งนาฬิกาพร้อม ไม่เบิ่งกล้องแหน่เบิ่งแต่มือหลายย้านหลงติ
ย่านลง
เฮ้ยสร้างว่า
ตายลงยูทูบยิ้มไปเต้นนะยิ้ม เต้นอยู่นานแล้วนะ
เต้นยัง
เอาไปเบิ่งมานี่มิหมอเต้นครับบ่แม่นหมอลำหมอเต้นครับ โอ้ยหันหน้ามาทางนี้เนี่ย โอ้ยคักอีหลี โอ้ยคักหลายคักหลายคักหลาย โอ้ยอวยมาทางอาจารย์เพิ่นดีกว่า
พี่ได้ลงยูทูบ เรื่องละ โอ้ยทำอะไรนะ วันนั้นไปเล่นเอาไปตั้งยูทูบเลย พิมพ์ เอาตั้งไว้ทุกวันมาทหารออกเวรมาพาคืนอยู่เต้นอยู่นั่น ลงยูทูบ
เอาหน้าที่รับไปก่อนจะบ่เครียด ก็ออกจากทหารเลยนะตั้งวงดนตรีหมอลำดีกว่า
อาจารย์ใจโอบักแตงโมหวานบ่บ่มว่าซั่นว่าเนาะ คันบักพร้าวลุกเอ้ยสุกจนล้นขวนกินแล้วก็บ่หวาน เฮ้ยเฮ้ย ม่วนซื่นโฮแซวครับ
เอาเหงา
ม่วนหลายครับม่วนหลาย
นี่ทั้งหมอร้องหมอลำ
นี่มันอยู่เนี่ย
มื้อนี้บ่มีแค่หมอร้องหมอลำมีฮอดหมอเสนารักษ์ว่าซั่นว่า
เราไม่เอาลูกไปหมดเลยนะเฮ้ยนึกเขาเลยต้องบอกแค่นี้
เอาจวดว่านี่ มือแซกกะฟ้าว
นุ่งกระโจมเต้นเลย เอาไม่ น้องเฟิร์สเนี่ย อยู่ดี อยากจับได้มึงออกยูทูบเลย
กิจกรรมยามว่างครับ ยามบ่ว่างก็เล่นคือเก่าครับว่าซั่นว่าเนาะ
ว้ายข้างยังเนาะบัดนี้
ครับเสียงพิณหวานๆครับจากอาจารย์เต้เนาะ ซ้ำต่อยเอาครับพิณก็ได้ บ่ยิ้มบ่ ยิ้มให้แหน่
ย่านหลง
ไม่สร้างว่า เอาเบิ่งยี่ห้อแหน่ว่ายี่ห้อหยัง เอายี่ห้อรถตัวยามาฮ่านี่ จบแล้วเนาะ